เมื่อวานตอนท้ายของการ อบรมพระใหม่ หลังจากที่พระบวชแล้ว ก็จะมีบทที่ว่า เหตุผลที่พระพุทธเจ้าให้เราปฏิบัติเพื่ออะไร ข้อหนึ่งท่านบอกให้สางจากความเมา ที่เมาในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าเมาเหล้านะมันหมายความว่าเมาในวัย เมาใน ความไม่มีโรคเมาในชีวิต ก็มาในสิ่งเหล่านี้หมายความว่าอย่างไรมันก็หมายความว่า เรายังเป็นหนุ่มเป็นสาวก็แต่ว่ายังความเป็นหนุ่มเป็นสาวนี่มันเหมือนเรา โอกาสที่จะแก่ลงไปมันก็อีกนานกว่าจะแก่ เมื่อมันมีสุขภาพเราดีเราคิดอยู่ว่าสุขภาพก็ดีอยู่เรื่อยๆความมีโรคเนี่ยมันผิดปกติ มีชีวิตอยู่ก็คิดว่ายังไม่ตายง่ายๆลืมเสียว่าสิ่งเหล่านี้มัน มีอันตรายรอบด้านตลอดเวลาแต่ถ้าหากว่าเราเมาเดี๋ยวก็จะทำ สิ่งที่ไม่ควรจะทำก็บางคนเขาว่าไหนๆชีวิตของเราก็สั้นแล้วก็รีบเร่งหาความสุขในทางกามบ้างในทางหาอำนาจบ้างอะไร เหล่านั้นก็เมาเหมือนกัน เรานึกถึงว่าการกระทำของเราที่จะสร้างภพสร้างชาติต่อไป มันก็สร้างอยู่เรื่อยๆแต่พอถึงเวลาที่จะต้องละจากโลกนี้ไป ใจของเราก็ว้าวุ่นถ้าหากว่าไม่ได้อบรม เดี๋ยวคว้านู่นคว้านี่คว้าไอ้ ภูมิที่ไม่น่าไป แต่ไม่เห็นมีทางอื่นก็ไป เราก็ต้องสร้างความดีไว้ให้มากๆสร้างสติสร้างปัญญาในจิตใจของเรา อย่างที่สวดให้พระฟังเมื่อวาน ปฏิบัติใน ศีลก็ทำให้ศีลให้ยิ่งปฏิบัติจิตใจทำใจของเราให้ยิ่ง ปฏิบัติในปัญญาทำปัญญาของเราให้ยิ่งยิ่งหมายความว่าดีที่สุด ศีลที่ยิ่งนั่นหมายความว่าเราสมทานศีลแล้วเราไม่ทำอะไรที่จะล่วง เกินศีล ตั้งใจว่าจะทำใจให้เป็นสมาธิให้มันเป็นสมาธิจริงๆปัญญาที่จะทำให้เราพ้นจากทุกข์ได้เราก็พยายามเจริญปัญญาเหล่านั้น ที่สิ่งที่นี้เราทำให้ยิ่งผลก็ต้องยิ่งด้วย เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าเราไม่ได้บวชแต่ว่าเราก็บอกตั้งใจปฏิบัติให้มันสางจากเมาบ้าง ยิ่งสางขึ้นมาก็ยิ่งดี อยู่ก็อยู่ด้วยสติสตังไปก็ไปมีสติสตัง ถ้าว่าเราปฏิบัติในศีลให้ครบเราก็เป็นคนซื่อสัตย์เมื่อซื่อสัตย์แล้วสมาธิของเราก็ซื่อสัตย์ปัญญาก็ซื่อสัตย์ไปตาม เขาไม่ทิ้งเราเลย ในขณะนั้นเราอาศัยเขาได้ เรียกว่าสร้างที่พึ่ง ต้องรีบเร่งสร้างให้มันมั่นคง เพราะวัยของเรา ความไม่มีโรคของเราความมีชีวิตของเรามันไม่แน่แต่ต้องทำใจของเราให้แน่ในความดี เราพอจะอุ่นใจได้